อาจารย์พูดถึงเรื่องของการทานโปรตีนสำหรับคนไข้โรคไตอะนะคะ ก็เลยมีคำถามหนึ่งที่ถามเข้ามาเหมือนกันค่ะ ว่าเป็นโรคไตเนี่ยยังสามารถทานโปรตีนได้ไหมคะ แล้วควรทานแค่ไหนจึงจะลดความเสี่ยงเรื่องของโรคไตค่ะ
คือเป็นโรคไตเนี่ย นะฮะมันขึ้นอยู่กับระดับ ถ้าเราไตเสื่อมระดับสองเนี่ย โดยเฉลี่ยนะครับ เรารับประทานโปรตีนได้ประมาณสี่ขีดของอาหารโปรตีนสูง เช่นอะไรบ้างครับแบ่งให้ให้ดูนะฮะห้าภาพประเภท ประเภทที่หนึ่งก็คือเนื้อสัตว์ทุกชนิดรวมปลาด้วยนะครับ ประเภทที่สองก็คือไข่ ประเภทที่สามเห็ด ประเภทที่สี่คือถั่ว ถั่วแล้วก็แปรรูปเป็นเต้าหู้เป็นนู่นเป็นนี่เนี่ยนะฮะนับรวมด้วยอันที่ห้าคือผลิตภัณฑ์จากนม ไอ้พวกโปรตีนอันเนี้ย เอ่อเราโดยเฉลี่ยคนไทยเราเอาว่าน้ำหนักตัวหกสิบกิโลเนี่ย ท่านได้อาหารห้าประเภทที่ผมพูดไปเนี่ยประมาณสักห้าร้อยกรัมต่อวันเนี่ย มันจะให้ สารโปรตีนเนี่ยประมาณหกสิบกรัมอันนี้เป็นพื้นฐาน ที่คนไทยที่ไตปกติเนี่ยควรจะได้รับนะฮะ แต่พอไตเราเริ่มเสื่อมปุ๊บนะฮะเป็นไตขั้นสอง อันนี้ต้องลดลงหนึ่งขีดโดยประมาณจำง่ายๆนะครับเหลือประมาณสักสี่ขีด ไตเสื่อมขั้นสาม ก็ลดไปอีกขีดหนึ่งเหลือประมาณสักสามขีดหรือว่าสามร้อยกรัม ไตเสื่อมขั้นสี่เนี่ยก็จะเหลือประมาณสักสองขีด ส่วนไตขั้นห้าเนี่ยแนะนำให้ให้ตรวจติดตามอย่าง อย่างใกล้ชิดแล้ว ทีนี้ ทำไมต้องลด เพราะถ้าไม่ลดเนี่ยมันจะเกิดการคั่งค้างของยูเรียไนโตรเจนตัว บี ยู เอ็น เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าจะเกิดวงจรอุบาท เพราะว่าพอยูเรียไนโตรเจนสูง บี เอ็น สูงเนี่ยมันจะทำให้ไตยิ่งเสื่อม พอไตยิ่งเสื่อมเนี่ย แล้วท่านยังกินโปรตีนเท่าเดิมมันจะเสื่อมลงไปอีก เสื่อมไปเรื่อยๆเลยฮะทุกครั้งที่ไปตรวจ ทุกเดือนทุกสามเดือนทุกปีอันนี้มันจะเป็นวงจรอุบาทเลย ถ้าท่านไม่ลดปริมาณ บี ยู เอ็น หรือว่าบัตรยูเรียไนโตรเจนลงก็คือการลดโปรตีนนั่นเอง ตอนนี้เวลาท่านลดโปรตีนลงเนี่ยนะฮะ ถ้าลดไม่ไม่มากนะครับเช่นลดระดับสักเหลือสามร้อยกรัมต่อวันเนี่ย ตัวเสริมเนี่ยหรือตัวทดแทนเนี่ย ก็อาจจะไม่จำเป็น แต่เวลาลดต่ำกว่าสามขีดเนี่ยตัวเสริมตัวทดแทนเนี่ยเข้ามามีบทบาทแล้ว ในปัจจุบันนะฮะในโรงพยาบาลก็จะมีเขาเรียกว่าตัวกรดอะมิโนอัดเม็ดนะฮะ ตัวชื่อการค้ารู้สึกจะคีโตเซริลนะฮะ แต่เนี้ยมันก็ได้ในปริมาณที่น้อยเพราะเม็ดหนึ่งเนี่ยมันแค่หกสิบ หกร้อยมิลลิกรัมนะ ทีนี้ถ้ามันจะมีตัวที่มันเยอะหน่อยแล้วก็สะดวกหน่อยก็เป็นพวกกรดอะมิโน นะซึ่งปัจจุบันนี้เราก็มีการพัฒนานะฮะ ให้มาทดแทนพวกอาหารกลุ่มโปรตีนเพราะฉะนั้น ตัวอะมิโนที่จะใช้ทดแทนได้เนี่ยคนจะมีปริมาณที่มากพอ นะครับกับโปรตีนที่เราลดลงเพื่อเราจะได้มีสุขภาพดีเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ไตดีตลอดไปครับ
ติดต่อโรงพยาบาลผู้ป่วยเรื้อรังขนาดกลาง เวลเนสแคร์ โทร ศูนย์ สาม ห้า สอง สี่ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ หรือ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า สาม สาม เจ็ด สาม เจ็ด